ก็สวัสดีด้วย ตอนนี้อยู่กับ Star Rail Patch สองจุดสาม ที่มาพร้อมกับเนื้อหาที่ตราตรึงใจแบบสุดๆ และนี่ก็ไม่ใช่คลิป spoil ไอสัตว์ขาดบาทหนึ่ง โอ้โห
何かトラブル？
จ้องจะเล่นโทปาร์ปะเนี่ยเฮ้ย
一般人のピノコニーに対する信用は
เชี่ย ทำไมกูเห็นหน้าลุงแล้วกูนึกถึงไรคางเงวะไอสัตว์
かつてない頃とは違うけど。
結局のところ、
โอ้
誰が覚醒してて誰が寝たふりをしているのかは。
เจสซี่บาน เจสซี่บาน กูไม่เล่นได้ไหมเนี่ย โอ้ จะได้สติกเกอร์วะเฮ้ย โอ้มึงยังตามมาหลอกหลอนถึงนี่เลยเหรอวะเฮ้ยโอ้ มีเครื่องมือให้ด้วยวะเฮ้ยเออดีบิวง่ายหน่อย เดี๋ยวนะ หืม มึงจะขึ้นมาเพื่ออะไรถ้ามึงกลัวแต่ไอ้ตรงนั้นแม่งเสือกมีลูกโป่งด้วยนะ ถ้ามองดูดีๆแม่งก็มีขนนกด้วยดีหว่าเฮ้ยอะไรวะ เออขึ้นไปทำไมวะตรงนั้นน่ะ
あなたのお名前は？
<laughs> ถามอย่างงี้ให้ตอบไงวะ
ハッピーエンド。
อืม
でもあしげちゃん、誰か忘れてない？
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปุ่มนี่อ้าวไอ้เด็กเฮี้ย
じゅっぷんあげるから
เฮ้ย
見つけてごらん。
ไอ้เด็กเฮี้ยนี่แม่ง อะไรวะเนี่ย แชทอะไรวะเนี่ย แล้วไอ้มึงสองตัวนี่มันอะไรเนี่ย ไอ้รอด อ้าวเฮียพูดเสร็จแล้วมึงออกเลยเหรอเฮ้ย คือไม่จำสแกร์กูใช่ไหม นี่ทางทองเฮียนี่มึงถึกจังวะเฮ้ย
太陽の下で再会するまで。
หวังว่าจะไม่ไปหลงที่ไหนนะ อ่าเข้าสู่เมนหลักของเรา คุณจะเห็นใช่ไหมว่าผมมีแค่เจ็ดสิบสามผม เพิ่งได้บูทิวมา แอล ซี บูทิวนะกำหมัดอยู่อะกดครั้งเดียวแล้วได้อะโอ้ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกป่ะป่ะแต่ผมมั่นใจว่าผมมีดวงป่ะเอาเลย ดวงบ้าแล้วเฮียมาถึงก็เครียดแล้วเนี่ยป่ะต่อ อ่าจุกจุก โอ้ย โอ้ยขอตัวก็ได้ไปเอา แอล ซี ได้ไหมเนี่ย What the fuck Double Gallagher อืม อ๋อ โอเค
ทำงาน ทำงาน
แล้วก็มาออกตอนกูไม่ได้อัดไอ้โอ้ย มาไงวะเนี่ย